แก แกต่อสู้เลยฉันจะกินหรอเฮ้ย ลูกกระสุนไม่มี เฮ้ย อะลูกกระสุนไม่มีเหรอ เฮ้ย หนีแล้ว อี น่าเบื่อจังไม่มีซอมบี้เออ นั่นมันหัวซอมบี้มาจากไหนนะ มาจากที่นี่นี่นะ เฮ้ย มีใครไหม เฮ้ยเจอกล่อง เฮ้ย เฮ้ย เออ สวัสดีเพื่อน ตามนายมาจนถึงนี่เลยเออขอบคุณ สวัสดี ฉันคือผู้ที่รักษาคนนี้นะ อืมเท่จัง เฮ้ย อยู่ไหนนะ ฮะ ซอมบี้ ทำไมเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย อีวะ ย่า ย่าย่าย่า ตายไปซะเถอะ เข้ามาเข้ามา เข้ามา เร็วยิงด้วยกัน ยิงเลย จนกว่ามันจะหาย เข้าไปใกล้ๆเฮ้ยเออ เฮ้ย เพื่อนเพื่อน เออ เออ เอ้ย เฮ้ยเป็นไรไหม ยิง ตายไปซะ เฮ้ย ฮะ ฮะ เออ เฮ้ย อะไรฉันหนีก่อน เฮ้ย แก เพื่อนทำไมอ่ะ เฮ้ยมีใครไหมเนี่ย อันนี้มัน เหมือนปั๊มน้ำมันเลย จริงด้วย มีเสียงอะไรบางอย่าง เฮ้ยสวัสดีไม่ไม่ไม่เป็นไร โอเค นี่ ตายไปซะ ตายไปอีกตายไปอีก เฮ้ย เอื้อ เฮ้ย นี่มัน ที่ไหนเนี่ย หึ โอ้หวัดดี หวัดดี เออ เฮ้ย อ้าว เออ ซอมบี้ ซอมบี้ทุกคนเร็ว เออทำไงดีอ่ะ งั้นฉันยิงเอง เฮ้ย ลา เอ้ย ช่างแม่ง ออกจากที่นี่ดีกว่า ฮะ เออ เฮ้ย เออ เฮ้ย หิวจังเฮ้ย อะไร ดีให้กินขอบคุณ งับงับ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ไม่เยอะขนาดนี้ ไปยิงด้วยกัน ไป
Slowly,